พวกเธออัดหน้าจอได้นะ ถ้าใครชอบวิวสวยๆ หนูไม่ว่างเลยช่วงนี้ เห็นไปซื้อปลาด้วย อย่าเสี่ยงนะ ไม่ ไม่ ภิญญาไม่ได้เดินไปอีตรงที่สะพานหัก ภิญญาเดินมาฝั่งนี้ค่ะ ภิญญาเดินลงมาทางนี้อีกที่หนึ่ง มีคนด้วยฝั่งนู้นเห็นไหมมีคนด้วย อุ้ยตรงนี้สวยมาก เฮ้ยต้องโอ้โหทุกคนภิญญาจะไลฟ์สดอีกแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาถ่ายคลิปค่ะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนไง มันมืดไวมาก อุ้ยสวยมาก เธอดูดิ สวยอะ่ะ เอ้ยดูดูดู อันนี้คือ ตรงกลางมันจะเป็นก้อนหินนะ หิมะอยู่ถึงเดือนไหน หิมะอยู่จนถึงเดือนเมษาเลยจ้า อุ๊ยอุ๊ยหนาวแล้วออกมาแป๊บเดียวก็หนาวแล้วเธอโมเมสวัสดีค่ะ ทุกคนดูนะ อุ้ยฉันสิตกน้ำบ่นี่ฉันสิตกน้ำบ่ละตกกันไหลเลยล่ะจ้าย่านตกน้ำเด้อนี่ ทุกคนเห็นแผ่นน้ำแข็งไหมทุกคนเห็นน้ำแข็งไหมนี่คือความน้ำมันจะถูกแช่แข็งนะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่ไหลวนน่ะ ถ้าน้ำมันนิ่งมันจะกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยเห็นไหมด้านข้าง ตรงนั้นเป็นสะพานที่ภิญญามาตกปลานะคะภิญญาจะมาตกปลาตรงนั้นแหละ ถามว่าอากาศน้ำหนาวหนาวๆแบบนี้ถามว่ามีปลาไหมมีนะ มีปลานะคะ ทุกคนในน้ำมีปลานะเธออย่าว่าไม่มีนะมาตกปลาก็ได้ปลานี่แหละ ในน้ำมีปลานะคะอุ้ยวิวนี้สวยว่ะเธอวิวนี้สวยมากเลยดูดิดูดิอุ้ยดูดูสวยอะน้ำตรงนั้นทำไมมันเป็นไม่แข็งคำถามนี้เลยนะคะ ว่าน้ำทำไมไม่แข็งเนาะวันนี้ภิญญาจะเล่าให้ฟังทำไมน้ำตรงนี้ถึงไม่แข็ง เพราะว่าน้ำไหลวนค่ะ เป็นน้ำตก เป็นธารน้ำไหล น้ำมันไม่นิ่ง อ่ะดูนะคะ เห็นน้ำมันไม่นิ่งไหม มันไหลตลอดเวลา และทีนี้กรณีที่น้ำไหลตลอดเวลา ภาษาอังกฤษก็คือ streaming water ก็คือว่ามันโอ้ยปากก็ไปค่ะเพราะว่ามันหนาวอย่าโทษกันเด้อ คือในกรณีที่น้ำไหลวนตลอดเวลานะคะ มันน้ำแข็งมันไม่สามารถเกาะตัวได้ค่ะ น้ำจะไม่สามารถจับตัวเป็นน้ำแข็งได้นะอ่ะถ้าเกิดจุดไหนที่น้ำมันไม่ได้ไหลวน น้ำมันนิ่งเหมือนทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบนี่คือน้ำมันนิ่งตลอดเลย มันไม่มีน้ำไหล ทะเลสาบก็เลยน้ำแข็งเกาะตัวค่ะ ความหนานี่ประมาณ 30 หรือ 40 เซนติเมตรเลยนะ บางจุดก็ 50 เซนติเมตร คือรถเก๋งขับไปขับบนทะเลสาบได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนั้นคือน้ำมันนิ่ง น้ำนิ่งมันก็เลยเกาะตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ นะ จุดนี้นะคะ น้ำมันไหลวนค่ะ ก็เลยน้ำเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถจับตัวได้ และกรณีที่ภิญญาให้ทุกคนดูน้ำใน ที่ภิญญาว่ายน้ำในทะเลสาบเนาะที่กลายเป็นน้ำแข็งทำไม คนไทยบ่นะ กรณีที่นะคะ ที่ภิญญาลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบนะ ที่ว่าเป็นหลุมน้ำแข็งน่ะทำไมมันถึงมีน้ำผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา อันนั้นเป็นท่อลมค่ะ ท่อลมที่ว่าคนนี่แหละตั้งใจเอาหย่อนลงไปในน้ำในแม่น้ำทะเลสาบ เพื่อที่จะให้มันเป็น ท่อลมอ่ะให้มันเป็นเหมือนเราเลี้ยงปลาน่ะ มันจะรุบรุบรุบเหมือนน้ำพุอ่ะนั่นแหละทำไมต้องทำเพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่นิ่ง มันจะได้ไม่นิ่งไง มันจะได้มีลุกขึ้นตลอดเวลานะคะ ทีนี้โอ้ตกสะพานแท้ ว้ายเขาห้ามลงไปยายก็ยังไปโอ้ตาย เธอเบิ่งเนื้อเขาก็ให้ลงแต่ว่านั่งไป เขาติดป้ายไว้อยู่ เขาห้ามลงไปนั่นน่ะ เออ ทีนี้อีตรงนั้นน่ะที่ภิญญาอีตรงนั้นที่ภิญญาไปว่ายน้ำใช่ไหมเขาน้ำมันเป็นพรุบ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 ขึ้นมาเนาะมันเป็นท่อลมเนาะมันก็เลยทำให้ น้ำมันไม่เกาะตัวเป็นน้ำแข็ง ทีนี้ถ้าเกิดน้ำมันเกาะตัวเป็นน้ำแข็งปุ๊บมันก็จะว่ายน้ำไม่ได้ไงเออพี่ตั๊กสวัสดีค่ะพี่ตั๊กเดี๋ยวให้พี่ตั๊กดูวิวก่อน พี่ตั๊กหนูให้ดูวิว พี่ตั๊กจำได้ไหม พี่ตั๊กจำวิวได้ไหม สวยเนาะ เดี๋ยวภิญญาจะ เดินไปบนสะพาน <laughs> พี่ตั๊กจำได้นู่นรถหนูโทรศัพท์อยู่ในรถหนูไม่ได้ดับรถนะหนูเปิดเครื่องรถไว้เพราะว่าเดี๋ยว แบตเตอรี่เครื่องนั้นมันจะหมดไง เพราะหนูจะถ่ายคลิปให้ FC ดูด้วย มาเดี๋ยวทีนี้จะลงไปฝั่งทางนี้นะคะทุกคน อ่ะ ภิญญาจะพาทุกคนลงไปทางนี้เนี่ยเห็นไหมแบตมันจะหมดไวมากเดินลงไปได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้แหละต้องได้ ว่าได้กับตีลังกามันอยู่ดีล่ะ สวยเหมือนเดิมใช่สวยมากพี่ ทุกคนดูสิหิมะมันเกาะตัว สวัสดีทุก user เด้อใครที่เข้ามาแล้ว ขอใจส้มคนละหนึ่งใจเด้อ สวยมาก ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านภิญญานะคะขับรถ20 นาที ใกล้บ้านมาก ตอนนี้ฟินแลนด์บ่ายโมงค่ะ บ่ายโมง 40 นาที อุ้ย <laughs> ตกน้ำแข็งฮัก เห็นน้ำแข็งเกาะตัวไหม เออ เมื่อกี้ภิญญามาถ่ายคลิปตรงนี้แหละ ถ่ายยังไม่ทันพอ10 นาทีเลยแบตโทรศัพท์หนาวโทรศัพท์มันถูกแช่แข็งมันก็จะดับไปเลย อันนี้คือภิญญายืนอยู่ในน้ำตกนะคะทุกคน เดินระวังด้วยครับขอบคุณครับทุกคนดูสิ เออสวยมากอะ่ะ ต้องใช้แคมราโซนี่มาถ่ายแล้วแหละ ตอนนี้ภิญญายืนอยู่ในน้ำตกนะคะ ยืนอยู่ในน้ำตกเลยถ้าเกิดว่าน้ำแข็งละลายก็ตกนะคะตกน้ำ สวัสดีค่ะ วิวสวยมากทุกคนวิวสวยมากจริงๆ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปอีกแล้วเดินขึ้นไปทางไหนอีกล่ะทีนี้น่ะ ยิ่งเห็นยิ่งคิดถึงอยากไปเที่ยวอีกนี่ดูสวยมากพี่ตั๊กดู สวยมาก หนาวบ่อากาศติดลบ18 องศา อากาศติดลบ18 องศา ควนออกปาก โอ้ย โอ้ย ลื่น ควนออกปากจ้ะพี่น้อง อ่ะ อันนั้นหายผ้าไปใช้ ผ้าพันคอหายไปไหนแล้วอ่ะ โอ๊ย เนี่ยต้องพันคอไว้เรื่อยๆนะคะทุกคนมันหนาว อากาศมันหนาว นี่จะให้ดูตรงที่น้ำมันแบบน้ำมันนิ่งนะ จะให้ดูเมื่อกี้พี่คนนั้นถามใช่ไหมพี่จะให้ดูตอนตรงที่น้ำมันนิ่งตรงที่น้ำมันไม่ได้ไหลวนนะ อ่ะมาดูกัน มาดูกันอีตรงน้ำนิ่งมันจะจับตัวเป็นน้ำแข็งเนี่ยเห็นไหมนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติอ่ะให้ดู อ่ะให้ดูสังเกตได้เลยนะอ่ะ ตรงนี้บริเวณนี้พี่เอ๊สวัสดีค่ะ บริเวณนี้คือน้ำเริ่มจะไหลไหลนะอันนี้คือทานน้ำไหลลงมานะ เนี่ยกรณีนี้คือน้ำไหลใช่ไหม โอเคแล้วมาดูอีตรงที่น้ำมันไม่ไหล ตรงที่น้ำมันนิ่ง น้ำนิ่งเห็นไหมตรงนี้คือเป็นน้ำหมดเลยนะอันนี้คือน้ำนะ
ไม่
เห็นไหมน้ำนิ่งอ่ะนะเห็นน้ำนิ่งไหม ตรงเนี้ยคือน้ำหมดเลยแต่มันก็จับตัวเป็นน้ำแข็ง
ใครอะ
หนาวแท้ดอกหนาวจ้าหนาวมากเลยพี่
เอามา
อ่ะเห็นไหมเห็นน้ำนิ่งไหมน้ำนิ่งคือกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะตรงนี้คือเป็นน้ำนะคะ เห็นไหมมันจับตัวเป็นน้ำแข็งหมดเลยเห็นไหม แต่ว่าอีตรงที่น้ำมันไหลอ่ะมันก็คือมันก็ไม่เป็นน้ำแข็งไง เพราะว่าน้ำไหลตลอดเวลา ทุกคนเคาะใจให้ด้วยนะ ตรงนี้คือสะพานตกปลาค่ะตรงนี้ตกปลาได้นะเพราะว่า น้ำมันนิ่งไง ตรงที่น้ำไม่ไหลวนอ่ะสามารถตกปลาได้นะคะทุกคน นี่คือสะพานเนาะ ทุกคนนั่นก็คือสะพานนะเห็นไหมเห็นสะพานไหม สะพานลงแม่น้ำนะคะทุกคนนั่นก็สะพานนะ สะพานเหมือนกัน อยากไปสัมผัส นี่เห็นไหม อ่ะ ตรงนี้คือน้ำนะคะ เห็นไหมน้ำแข็งจับตัวกันเกาะตัวกันสวยไหม สวยไหมคะ เดินระวังหน่อยขอบคุณค่ะคุณยายอ้วยแดนขอบคุณนะคะเห็นไหมน้ำนิ่งคุณเห็นน้ำนิ่งไหมและตรงนั้นคือน้ำไหล นี่เป็นไงล่ะเห็นไหมตรงนั้นคือน้ำไหลพอน้ำไหลมันก็จะไม่เป็นน้ำแข็งนะเย็นเจี๊ยบเลยน้องบอลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุก user นะ อ่ะเห็นไหม มีคนด้วยเดินเนี่ยเอ๊ะ เออ นี่แหละฟินแลนด์หนาวแบบนี้เลยทุกคนหนาวมาก เนี่ย ระวังตกสวยจริงๆสวัสดีค่ะเห็นไหมอันนี้คือน้ำนิ่งนะตรงนั้นคือน้ำไหลเนี่ยทุกคนสังเกตว่าทั้งหมดนี้เป็นน้ำหมดเลยอันนี้คือน้ำทั้งหมดเลยอันนี้คือน้ำนะแต่กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะถูกแช่แข็งหมดแล้วนะ กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่อีตรงนั้นอะที่ว่า ตอนนี้พิญญาก็ถูกแช่แข็งหมดแล้วค่ะปากไม่ไปแล้ว พิญญากลายเป็นน้ำแข็งแล้วยืนอีกสักหน่อยนึงก็แข็งพอดีละค่ะ โอ้หนาวมากเลย อากาศติดลบ18 องศา แล้ววันที่อากาศไม่หนาวก็ไม่มาไลฟ์สดให้ดูด้วยนะเบิ้งโอ้ขี้มูกไหลแล้ว โอ้ยหนาว เนี่ยเดี๋ยวหันให้ดูวิวอีกเดี๋ยวหันให้ดูวิวอีก เอาหันจังไหนละวิวบัดนี้ ดูแลสุขภาพด้วยทางนี้-20เห็นไหมล่ะทางนั้น-20เห็นไหมหนาวเนาะวันนี้หนาวมาก สวัสดีค่ะพี่แพมเดือน ได้ผลไม้เนาะ เก็บผลไม้ได้คือจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะทุกคนค่ะเดือนกรกฎาคมค่ะกรกฎาสิงหานะหนาวมากอุ้ยหนาวมากพี่ วันนี้มาถ่ายคลิปไงเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักก็จะลงไลฟ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อนค่ะประเทศฟินแลนด์มันจะมืดไวมาก และเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นวิวสวยๆเนาะ ก็อันนี้สำหรับ FC -19 ใช่หนาวมากพี่แฮมหนาวจริง ตัดมาที่ไทย33องศา เดี๋ยวพี่สาวจะขึ้นมาฟินแลนด์อีก2วันนะคะทุกคนค่ะอีก2วันโอ้ยกลับกล่องจังเลยอะสัว เดี๋ยว อันนี้คือคนยังไม่มีหลายคนที่ยังไม่เห็นด้านบนสะพานเนาะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนสะพาน พี่สาวพิญญาน่ะอีก2วันก็มาถึงฟินแลนด์แล้วและเราก็โอ๊ยลมตะคุบ <laughs> มอย ฝรั่งคำข่อย ฝรั่งอยู่ในรถเห็นปะ อีก2วันพี่สาวพิญญาก็มาฟินแลนด์แล้วและเราจะมีคนจับกล้องให้เราแล้วจะมีคนถือตะกล้องให้เรา เดี๋ยวจะพาพี่สาวไปเล่นน้ำในหลุมน้ำแข็ง นะคะแล้วจะพาพี่สาวไปเล่นตุ้นลูดเธอรู้จักตุ้นลูดไหมก็คือสไลเดอร์ลงมาจากภูเขาอะสไลเดอร์ลงมาจากภูเขาอะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวจะพาทุกเพราะว่าพิญญาไม่มีตากล้องไงไม่มีคนจับกล้องให้เดี๋ยวพี่สาวมานี่เราได้สนุกกันแน่ค่ะ มา หันกล่องเบื้องกลับหลัง สำหรับใครที่ยังไม่เห็นวิวด้านบนเนาะอะ ให้ดูวิวด้านบนก่อนอีกรอบนึงนะ จริงๆเมื่อกี้เดินให้ดูแล้วแต่เดี๋ยวเดินให้ดูอีกรอบนะ อะไรเนาะตุ้นลูด <laughs> พี่แพมไม่เคยเห็นตุ้นลูดเหรอ ตุ้นลูดก็คือ <laughs> นั่งอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะ นั่งตุ้นลูดสไลด์ลงมาบนภูเขาอ่ะพี่ สไลด์ลงมาเลยนะคะฟังแล้วเป็นตะมวนเนาะอุ้ยมันมวนคืออย่างนี้จะเธอน้อง เดี๋ยวพี่เนี่ย ใครยังไม่เคยเห็นตุ้นลูดก็กดติดตามไว้เลยกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวจะพาเล่นตุ้นลูดสวัสดีจ้าพี่พิญญาสวัสดีจ้า จะพาเล่นตุ้นลูดนะคะก็คือนั่งอยู่นั่งตุ้นลูดอยู่ข้างบนน่ะแล้วก็สไลด์ลงมาข้างล่างเลยจ้ะสไลด์ลงมาเลยสไลด์ลงมาน่ะนะ เดี๋ยวให้เบิ่งวิวก่อน จะเบิ่งหลายพิญญามบ่งามดอกเอาเบิ่งวิว น้ำไหลโอ้ยพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวคือหยังนี่ตัว อากาศหนาวคือหยังนี่เนี่ย สวัสดีค่ะน้องเนิร์ดสวัสดีค่ะ ตุลูด <laughs> ลงเลยนี่ตุลูดเลยล่ะตุลูดลงเลย คนวันนี้มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยเธอ ให้ดูวิวสวยนะคะ ให้ดูวิวสวยนี่ภิญญาชอบมุมนี้มากเลยเธอ สวยมากค่ะ สวยไหมดูกิ่งไม้เออ อันนี้คือธรรมชาติแท้ๆเลยเด้อ ธรรมชาติที่แท้ทรูเลยค่ะ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนู้นนะ เมื่อกี้ภิญญาพาทุกคนไปตรงนู้นนะคะ เห็นไหมภิญญาเดินขึ้นมาบนสะพานแล้ว ภิญญาเดินขึ้นมา ฟังเว้าแล้วฮอด <laughs> ฟันเป็นเด็กน้อยม่วนค่ะ ไอ้ตู้รูดนี่คือเด็กน้อยเขาเล่นกันค่ะ แต่ว่าภิญญาก็ยังอยากเป็นเด็กไง ภิญญาก็เลยอยากเล่น ตู้รูดเป็นของเด็กน้อยเล่นค่ะ เห็นไหมทุกคน ถ้าตรงไหนที่น้ำมันไหลคือ ตรงไหนที่น้ำไหล เนี่ยเห็นไหมตรงไหนที่น้ำไหลเขาก็ไม่น้ำแข็งไม่จับตัวนะ ตรงที่น้ำไหลคือน้ำแข็งไม่จับตัว <laughs> โอ๊ย ตุ๊ดลวดหิมะไม่เคยเห็น เคย <laughs> แต่ตุ๊ดตุ๊ดขี้ตมมาสั่นเตี้ย เล่นขี้ตมมาสั่นเตี้ย เออ สวัสดีทุก user ค่ะ ดูงามคืออย่างนี้เธอ นี่เห็นบ่ เออ อยากสิถ่ายคลิปไปให้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าโทรศัพท์อีกเครื่องก็ดับเนาะ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ในรถนั่นแหละ ประเทศอะไรคะ ประเทศฟินแลนด์ค่ะ ประเทศฟินแลนด์ดินแดนขั้วโลกเหนือจ้า ประเทศฟินแลนด์จ้า